มีคำถามหนึ่งนะครับที่ผมได้ยินมาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับก็คือเป็นเด็กหัวไม่ไวเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกตัวเองหัวไม่ไวเลยเนี่ยเรียนนิติศาสตร์ได้ไหมนะครับคำว่าหัวไม่ไวที่นี้นะครับผมจะตีความเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับก็คืออาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเรียนแล้วเข้าใจอะไรยากหรือว่าใช้เวลานานในการจะทำความเข้าใจอะไรสักเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบเนี้ยเรียนนิติศาสตร์ได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาตอบคำถามนี้แล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบเป็นข้อๆแล้วกันเพื่อให้ทุกคนเห็นแต่ผมตอบเบื้องต้นไปก่อนนะครับว่าเรียนได้นะครับอันดับแรกผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนไปตีความตัวเองแล้วกันนะว่าตัวเองเป็นคนหัวไม่ไวเป็นคนช้าเป็นคนเข้าใจอะไรช้าอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยความสำคัญของการเรียนมันไม่ได้แข่งกันในเรื่องของใครเข้าใจเร็วกว่ากันนึกออกไหมครับกฎหมายมันคือเหมือนกับเป็นหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยความสำคัญของมันก็คือเราจะต้องเข้าใจหลักเกณฑ์ตัวนี้ให้ได้ไม่ได้สำคัญว่าเฮ้ยถ้าเราเข้าใจเร็วคือเราจะได้เปรียบคนอื่นแล้วหรือเราเข้าใจช้าเราจะเสียเปรียบคนอื่นไม่ใช่นะครับแต่ยังไงการเรียนกฎหมายเขาจะมีระยะเวลาให้เราเรียนอยู่แล้วสมมุติว่าเราเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์เขาก็จะมีระยะเวลาให้เราเรียนอยู่แล้วว่าเทอมนึง4เดือน ใน4เดือนนั้นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจทั้งหมด ในเดือนแรกเดือนเดียวหรือว่าแบบเอ้ยอ่านปุ๊บอ่านครั้งแรกต้องเข้าใจเลยหรือว่า ฟังคำบรรยายจากอาจารย์ครั้งแรกแล้วต้องเข้าใจเลยนะครับไม่จำเป็นนะครับสำคัญคือเราต้องเข้าใจให้ได้ภายใน4เดือนนะครับคำถามคือไอ้4เดือนเนี้ยที่เราจะต้องเรียนกัน5วิชา6วิชา7วิชา8วิชาเนี่ยเราสามารถทำความเข้าใจมันได้หรือเปล่าซึ่งเท่าที่ผมเห็นมานะครับตั้งแต่ผมเรียนมาเนี่ยผมเห็นมาทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนกฎหมายที่เข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์นะครับถ้าเข้ามาเรียนแล้วเอาจริงเอาจังกับมันยังไงก็เรียนจบทุกคนยังไงเรียนได้กันทุกคนแล้วจบไปก็เอาไปทำงานตามสายที่ต้องการได้กันทุกคนนะครับเพราะนั้นประเด็นไอ้เรื่องหัวไวหัวไม่ไวเนี่ยผมขอตัดออกเลยแล้วกันนะเพราะว่า มันไม่เกี่ยวนึกออกไหมครับแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกทุกคนว่าการที่เราไปตีความตัวเองนะครับว่าเราเป็นคนหัวไม่ไวเป็นคนแบบเรียนอะไรแล้วก็เข้าใจช้ากว่าคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับบางทีมันถ้าเรายิ่งไปตีตาตัวเองแบบนั้นนะครับมันก็จะยิ่งเป็นแบบนั้นจริงๆนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนแบบคิดว่าเฮ้ยเราคนอื่นทำได้เราต้องทำได้อะไรประมาณนี้นะครับพยายามโฟกัสในจุดนี้ดีกว่าแล้วก็วางแผนการเรียนให้เป็นระบบไปนะครับสุดท้ายพอเราทำตามระบบได้มันก็ทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถึงหัวไม่ไวยังไงสุดท้ายมันก็ต้องเข้าใจได้อยู่แล้วถ้าเราอ่านมันทุกวันนะครับทุกคนนึกออกไหม นะครับต่อมาสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยก็คือความสม่ำเสมอเนี่ยย่อมชนะความไวเสมอสมมุติว่าถ้ามีคน2คนแล้วกันนะครับคนแรกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่หัวช้าแต่บางคนที่ทุกคนอาจจะคิดแบบนี้นะอีกคนนึงอาจจะเป็นคนที่หัวไว แบบอ่านหนังสือเรียนอะไรแล้วเข้าใจไวอีกคนนึงหัวช้าแต่ไอ้คนหัวไวเนี่ยไม่ได้มีความสม่ำเสมอเลยอาจจะแบบเฮ้ยเรียนครั้งเดียวอ่านหนังสือครั้งเดียวแล้วเราคิดว่าเฮ้ยกูเข้าใจแล้วเราก็ไม่ทวนเลยนะครับจนถึงวันสอบกับอีกคนนึงเฮ้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าใจได้ในครั้งแรกที่อ่านหรือในครั้งแรกที่เรียนอาจจะใช้เวลานานหน่อยในการทำความเข้าใจแต่เรื่องแต่ทำทุกวันอย่างสม่ำเสมออ่านหนังสืออ่านทุกวันอย่างสม่ำเสมอเข้าเรียนทุกวันอย่างสม่ำเสมอท่องตัวบทกฎหมายทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะคำถามคือใครมันจะได้คะแนนดีกว่ากันสุดท้ายใครมันจะมีความรู้ความเข้าใจที่ละเอียดและลึกซึ้งมากกว่ากันในเรื่องนั้นนะครับแน่นอนว่า คนที่สม่ำเสมอย่อมชนะคนที่ไวอยู่แล้วนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสนะครับมากกว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องเป็นคนที่หัวไวเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเข้าใจไวคือเราทำไงให้เราสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกจะต้องอ่านหนังสือแล้วเข้าใจเลยในตอนนั้นนะครับแต่ทำไงให้เราสามารถอ่านหนังสือแบบเนี้ยได้ในทุกๆวัน นะให้โฟกัสแบบนี้เพราะถ้าทุกคนสามารถทำมันได้อย่างสม่ำเสมอทุกๆวันความเข้าใจมันจะค่อยๆมาเองแล้วการเรียนรู้ที่ทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นคนเรียนรู้ช้าอะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆเรียนรู้ได้ไวขึ้นไวขึ้นไปเองจากความสม่ำเสมอนั่นเองนะครับการเรียนกฎหมายสำคัญมันคือการซึมซับไปเรื่อยทุกวัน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 เพราะอะไรเพราะถ้าเรา อ่านหนังสือวันเดียวแล้ววันต่อไปเราไม่มีความสม่ำเสมอในการอ่านสุดท้ายเนื้อหาที่เราเคยเข้าใจสุดท้ายลืมนะลืมทุกคนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญมันคือความสม่ำเสมอเนาะต่อมาที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือว่าการสอบกฎหมายเนี่ยไม่ได้วัดว่าใครตอบไวกว่ากันนึกออกไหมครับ เวลาเราไปสอบในการเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีระยะเวลาให้เราในการทำข้อสอบอยู่แล้วอาจจะ2ชั่วโมงบ้าง2ชั่วโมงครึ่งบ้างนะครับแล้วแต่วิชาแล้วแต่หน่วยกิตของวิชานั้นๆแล้วแต่ข้อว่าจำนวนข้อมีกี่ข้อนะครับซึ่งเขามีเวลาอยู่แล้วซึ่งแน่นอนว่าคนที่ทำเสร็จเร็ว แล้วออกไปก่อนกับคนที่ทำเสร็จช้าหน่อยแต่ก็ยังทำทัน ในเวลานะสุดท้ายคะแนนมันก็ไม่ได้วัดว่าใครทำเสร็จเร็วจะได้คะแนนเยอะกว่านึกออกไหมครับเพราะนั้นอย่าไปสนใจในเรื่องของแบบเฮ้ยเราต้องเป็นคนหัวไวเราต้องเป็นคนที่ไวอะไรเงี้ยไม่จำเป็นเลยนะครับงั้นถ้าใครที่รู้สึกตัวเองกังวลอยู่ว่าเฮ้ยเราเป็นคนหัวไม่ไวอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเรียนกฎหมายได้ไหมนะครับผมบอกเลยว่าเรียนได้แบบสบายๆเลยนะครับก็ทุกอย่างก็ตามที่ผมบอกประมาณนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาบอกวิธีการบ้างดีกว่านะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะเข้ามาเรียนกฎหมายอ่ะใครที่คิดว่าตัวเองเป็นคนเรียนไม่เก่งหรือคนหัวไม่ไวอะไรเงี้ยนะครับเราจะวางแผนการเรียนของเรายังไงดีให้เราสามารถที่จะเข้าใจได้ให้เราสามารถที่จะแบบเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการที่เป็นคนที่เข้าใจอะไรยากให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นดีนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากให้ทุกคนทำคือทุกคนต้องเซตเป้าหมายของตัวเองก่อนนะจริงๆอันนี้ทำได้ทุกคนเลยนะครับอาจจะไม่ต้องเป็นคนปกติที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองหัวช้าก็ได้นะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันคือเซตเป้าหมายของตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเรียนให้จบนะครับภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะอันนี้ผมอยากจะให้เซตเป้าหมายตรงนี้ก่อนจริงๆอยากจะให้เซตตั้งแต่แรกเลยว่าเราต้องการเรียนจบไปเนี่ย จะต้องการเอาใบปริญญาของคณะนิติศาสตร์อะไรเงี้ยหรือเอาความรู้กฎหมายตรงเนี้ยเอาไปใช้ในการทำอะไรบางคนอยากเป็นผู้พิพากษาบางคนอยากเป็นอัยการบางคนอยากเป็นทนายบางคนอยากรับราชการบางคนอยากเป็น law firm นะครับบางคนอยากเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับได้หมดนะเอาตรงนี้เป็นเป้าหมายก่อนแล้วก็มาวางเป้าหมายต่อว่าเฮ้ยแล้วเวลาที่เราต้องการจะเรียนให้จบเนี่ยกี่ปีแล้วเกรดที่เราอยากจะได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่บางคนอาจจะตั้งเป้าว่าเฮ้ยอยากเรียนให้จบให้เร็ว3ปีมาเรียนนิติรามอะไรเงี้ยเร็วสุด3ปีโอเคตั้งเป้าเลยจะเรียนให้จบภายใน3ปีได้เอาอันนี้เป็นเป้าก่อนนะครับต่อมาเมื่อเราได้เป้าแล้วว่าโอเคเราต้องการจะจบใน3ปีสิ่งที่เราต้องทำต่อมาเพื่อให้การเรียนของเรามันเป็นระบบได้แล้วมันจะตัดปัญหาเรื่องเฮ้ยเป็นคนหัวไม่ไวเรียนได้ไหมเลยนะครับคือเราต้องวางแผนในเรื่องของตั้งแต่การลงทะเบียนเรียนไล่มายันการอ่านหนังสือไล่มายันการ ท่องตัวบทกฎหมายแล้วก็ไล่มายันการฝึกทำข้อสอบเก่า step การวางแผนจะเป็นประมาณนี้นะครับวางแผนการลงทะเบียนเรียนก่อนเลยว่าเอ้ย ทุกวิชามี140หน่วยกิตต้องลงทะเบียนเรียนเทอมละเท่าไหร่ถึงจะให้จบได้ภายใน3ปีประมาณนี้ก่อนต่อมาเมื่อเราวางแผนการลงทะเบียนเรียนเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าเทอมหนึ่งเราต้องลงทะเบียนเรียนกี่วิชาต้องเรียนกี่วิชาเราวางแผนการอ่านหนังสือต่อว่าเราจะต้องอ่านหนังสือทั้งหมดกี่เล่มแล้วจำนวนเล่มที่เราอ่านเนี่ยต้องอ่านให้จบภายในกี่วัน นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าผมพูดตรงนี้นะครับทุกคนอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยการวางแผนมันยุ่งยากหรือเปล่ามันงงหรือเปล่านะผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปดูในหน้าช่อง YouTube ก็ได้นะครับซึ่งตรงในคลิปในที่ผมเคยทำไว้ในช่องเนี่ยนะครับมันจะชื่อคลิปว่า วิธีวางแผนการเรียนนิติรามนะครับสามารถเข้าไปดูแล้วก็วางแผนตามในคลิปนั้นได้เลยนะครับ ในคลิปนั้นผมจะสอนเกี่ยวกับการวางแผนการเรียนอย่างละเอียดเลยนะครับทุกคนเอาไปทำตามนั้นได้เลยนะพอทุกคนมีแผนการเรียนทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็จะไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องเรียนแล้วนะครับก็แค่ทำตามแผนนั้นไปเนาะทีนี้ถ้าใครที่กำลังมาเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่นะครับหรือว่ากำลัง คิดที่จะมาเรียนคณะนิติศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะครับก็คือหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นหนังสือเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้แล้วกันผมปักไอ้ตรงตะกร้าของ Shopee ไว้ให้นะครับก็เป็นหนังสือนะครับที่ผมเขียนขึ้นมาจากประสบการณ์ของผมเลยนะครับที่เรียนจบคณะนิติศาสตร์แล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับอยู่ในเล่มนี้หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นเล่มนี้ก็จะค่อนข้างที่จะอธิบายทุกอย่างไว้อย่างละเอียดที่เกี่ยวกับทุกอย่างเลยตั้งแต่วิธีคิดการวางแผนการเรียนนะครับการสร้างวินัยในการเรียนแล้วก็การจัดสรรการเรียนของตัวเองให้เป็นระบบนะครับจากสิ่งที่ผมทำเองเลยเอาใส่ไว้ให้ในเล่มนี้หมดเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญกับการเรียนคณะนิติศาสตร์ก็อยู่ในเล่มนี้ด้วยนะครับเล่มนี้ก็จะเป็น QR Code Book นะก็คือจะเป็นคอร์สออนไลน์ให้อยู่ในหนังสือนะครับก็จะมีจำนวนชั่วโมงอยู่ในหนังสือประมาณ4ชั่วโมงครึ่งนะครับสามารถสแกนเข้าไปเรียนในนั้นได้แล้วก็เอาไปทำตามได้ใครซื้อไปเนี่ยก็จะได้กลุ่มเอาไว้ในการปรึกษาการเรียนด้วยนั่นเองนะครับ ก็อันนี้จะฝากไว้สำหรับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะใครเรียนกฎหมายอยู่ใครที่จะคิดที่จะเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์ก็แนะนำเป็นเล่มนี้ละกันเนาะ โอเคนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์สำหรับคลิปนี้นะครับการเป็นคนหัวไวหัวไวเนี่ยตัดออกไปเลยจริงๆผมอยากจะให้ตัดออกไปเลยว่าเฮ้ยเป็นคนเรียนไม่เก่งเรียนกฎหมายได้ไหมเป็นคนหัวไม่ไวเรียนกฎหมายได้ไหมอะไรเงี้ยคือเรียนได้อยู่แล้วนะครับคือทุกคนแค่อ่านออกเขียนได้นะครับแล้วก็มีวุฒินะครับตามที่มหาลัยกำหนดอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถมาสมัครเรียนแล้วก็เข้าเรียนได้เลยนะครับแล้วก็มาวางแผนการเรียนให้ดีแค่นั้นแหละนะครับที่เหลือมันอยู่ที่วินัยและความสม่ำเสมอแล้วเนาะ ก็หวังว่าทุกคนได้ประโยชน์นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ